ซึ่งเวลาคนที่เขาเขาขายครีมโพสต์พันนี้มาบอกว่าตื่นมาไม่อยากส่องกระจกเลย ไม่อยากดูตัวเองเลย เรารู้สึกฮอตฮูเลย อยากซื้อครีมเลยเพราะมันกระทบจริงๆอะว่าตื่นมาไม่อยากเลยจกเลยอ่าปัญหาของลูกค้าใช่ไหมสิวบุกอ่าสิวบุกไม่มี ไม่มีพื้นที่ว่างเลย <laughs> ใช่ไหมเออมันรู้สึกไหมว่าเอออย่าแซบจัง ประโยคนี้มันกระเทือนจิตใจอ่าซึ่งถ้าว่าแก้ปัญหากันนั่นเองก็บอกว่าเพียง เพียงคุณเปิดใจ
เอาไหมพี่
ใช้ของเรา สิบสี่
อ่ะ
วัน สิวอักเสบเริ่มหาย ยี่สิบ วัน อ่าหน้ากลับมาเนียน สามสิบ วัน ผิวขาวผ่องใส อ่าใช้ต่อเนื่อง สาม เดือน มันจะปรับอะไรเกิดขึ้นนะนะเนี่ยประมาณเนี้ยซึ่งประโยคที่กระตุ้นให้ซื้อคือ เราได้รับการรับรองจาก เอ่อ จากอะไรอะครีมมันก็เรียกเลขจดแจ้งเหรออะไรประมาณเนี้ยว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นเนี่ยซึ่งบอกไปเลยว่าเลขที่จดแจ้งเลขหนึ่ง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 สร้างความมั่นใจแล้วก็ปิดการขายการขายเท่าไหร่โปรโมชั่นเท่าไหร่ก็ว่ากันไป อ่าลองเขียนดูนะคะ อืม เนี่ยซึ่งการทีนี้ สโลแกนถ้าเป็นไปได้นะเราเราจะต้อง
พวกโลไป
ห้าเล่ว่า อัตลักษณ์ในสินค้าของเราเนี่ย
อันเนี้ย
เราอาจจะมีสโลแกนหรือว่าสร้างภาพจำหรือกระตุ้นอย่างไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าเนี่ย
ไม่
อ่า ว่าอันเนี้ยของเรามันมันมัน มันคืออะไรเช่นถ้าเป็นแป้งข้าวมานั้นจูนจะบอกเลยว่าสโลแกนคือ เชื้อแรง หวานไม่ต้องเติมน้ำตาล อันนี้ของจูนแค่อันนี้ นะคะ เนี่ยค่ะซึ่งแล้วเวลาเราไปเขียนโพสต์อะ ผีแคบเขียนนะผีเขียนไปนะคนละหนึ่งประโยคคนละหนึ่งประโยคต่อเดียวจูนจะให้โพสต์ พร้อมรูปภาพในเพจที่สร้างเมื่อกี้นะคะ ปัญหา คืออะไรอะไรซึ่งเวลาเรามาโพสต์อะเราจะขึ้นต้นด้วย ปัญหาของลูกค้าหรือว่าจะขึ้นต้นด้วยเอ่อการแก้ปัญหาหรือจะขึ้นต้นด้วยโปรโมชั่น แล้วแต่ว่าใครจะทำการตลาดแบบไหน ในส่วนมากตัวจูนเองนั้นจูนจะเปิดหัวเลยด้วยปัญหาของลูกค้า อ่านถึงลูกค้าจะรับรู้ได้ถึงความ ตกอกตกใจว่าเนี่ยโอ้มีคนเข้าใจเรากันนะ ประมาณนั้นมีคนเข้าใจเราเลยนะว่าเนี่ยเราไปเจอเจอข้าวมากที่ซื้อกี่เจ้ากี่เจ้าก็จะเปรี้ยวเป้ ไม่ใช่หวานนี่อ่าแต่พอเราพอเราโพสไปถึงปัญหาก็คือเชื้อแรงหวานมาก หวานภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบเนี้ยอ่ะลองเลยที่มันเคี้ยวไหมอ่าบางคนไม่ใช่อ่านในอื่นแล้วพอสุดท้ายข้ามไปอ่านเล่ว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมนะคะอ่าให้เวลาหนึ่งหนึ่งนาทีนะคะเขียนในให้ครบในช่องเนี่ยเนาะสักหนึ่งประโยคพอสักหนึ่งปัญหานะคะอันนี้เป็นเพจแปลงข้าวหน้าเนี่ยค่ะก็อันนี้เป็นปกเป็นโลโก้ซึ่งอันนี้เป็นปกปกนี่ก็โพสโพสไปเนาะว่านี่คือลูกแป้งเราคนส่งจริงนะเรามีการแปรรูปพันนี้แล้วก็บอกราคาหมดเลยว่ากี่บาทอยู่ตรงนี้ซึ่งการหนึ่งลูกต่อข้าวเหนียวกี่กิโลก็บอกมาหมดเลยเนี่ยค่ะอืมอันนี้ก็คือเพจเนี่ยเหมือนเวลาเราเราทำโพสอะเนาะอันนี้ก็ยิ่งไปเยอะมากกระแสนว่าคนที่เข้าถึงแล้วอะค่ะยิ่งหมดไปเป็นรายบานแล้วแต่โพสนี้มันเป็นโพสที่ขายดีที่สุดกันอันนี้คือบอกลูกค้าว่าฝนตกอะค่ะส่งไม่ทันเนี่ยอันนี้เป็นแป้งซาโทอะค่ะก็คือที่เขาเอาไปทำลาวอะค่ะเนี่ยก็ก็ทำด้วยนี่คือเพจที่แบบอันนี้เป็นการแช่ลาวเหลืองนะคะประโยชน์ของโอเคหนึ่งนาทีพอดีอ่าต่อไปนะคะให้ทุกคนเปิดไปที่ไปที่เพจนะคะเพจตัวเองเนาะแล้วก็เพิ่มภาพโปรไฟล์เอาไหมคะตอนนี้ที่สร้างเมื่อกี้เปิดไปที่เพจเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเวิร์กช็อปกันเล็กๆน้อยๆนะคะกดเข้าไปเลยในมือถือ ไม่ทราบว่าเตรียมภาพ product ไว้ในมือถือมั่งแล้วใช่ไหมคะ ภาพสินค้าค่ะ เตรียมยังเอ่ย พี่เตรียมไว้มั่งแล้วใช่ไหมคะโอเคพี่ก็มีเนาะแม่งโปรตีนอะไร แล้วก็พี่เทมาจากสหกรณ์เทปากยู่นะเตรียมเตรียม product ไว้มั่งแล้วใช่ไหมคะ น้ำดื่มอะไรก็ได้เนาะค่ะให้เราได้ test ก่อน น้ำดื่มนี่พี่ปัญหาของลูกค้าคืออะไรคะ ไม่เขียนที่ <laughs> ปัญหาของลูกค้าคืออะไร ค่ะ ซึ่งเราไปแก้ปัญหาอะไรเผื่อคะ อ๋อใส่สะอาดซึ่งการทำเรือให้เขารู้สึกอยากซื้ออะมีอะไรการันตีเขาไหม ฮะ ค่ะกระตุ้นนะ โปรโมชั่น อันนั้นคือโปรโมชั่นถ้ากระตุ้นให้เขาอยากซื้อถ้าเป็นจูดนะถ้าจูดอยากน้ำอยากกินน้ำดื่มชุมชนนั้นคือจูดจะไปแล่ว่า เขาได้มาตรฐานไหม เออเรามีมาตรฐานอะไรไหมอ่ะมีเลขที่มาตรฐานหรือเปล่า เอาลงไปเลยอ่ะเรายืนยันด้วยมาตรฐาน น้ำดื่มนี้นี้นี้จากสถาบันนี้อ่ามีใบรับรอง นู่นนี่นั่นอ่า โอเค เนาะ ประมาณนั้น โอเค อ่าต่อไปเราเปิดเพจนะคะทุกคนมีรูปโปรไฟล์แล้วนะคะ รูปโปรไฟล์นี้จะใส่เป็นรูปโลโก้หรือว่า product หรือว่าอ่าเป็นรูปที่สื่อถึงว่าเราขายอะไรเราทำอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแมงมันถ้ามีโลโก้ก็ใส่เป็นโลโก้แมงมันหรือว่าหรือว่าเป็น แมงมันสำเร็จรูปหรือว่าเป็นตัวเป็นตัวก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าใส่เป็นตัวหนังสือค่ะได้หมดแต่ภาพโปภาพเพจอะค่ะแนะนำสักนิดอย่า อย่าใส่รูปตัวเองกันพี่นึกออกไหมร้านค้าไม่ใช่เฟซบุ๊ก <laughs> นึกออกไหมอย่าเซลฟี่แบบนี้นะ อ่าซึ่งการเป็นเพจค่ายแปลงข้าวมากแต่ว่าไม่มีรูปขึ้นล่าเดียวนะคะ ลองเล่นะคะเราถึงภาพปกนะคะ ภาพปกเนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าโปรโมชั่นอะไร ซึ่งการถ้า เรายังไม่มีภาพปก พี่จำแอปตัวนี้ได้ไหมพี่น้องให้โหลด ตัว C อะค่ะที่เป็นตัว C แขนว่า ตัวเมื่อกี้อะ ปึ้ง นี่ตัวนี้ตัวนี้ โหลดแล้วใช่ไหม ปีกดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวจูนจะสอนให้ใช้แอปแต่งภาพในตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจูนใช้ออกแบบโลโก้อย่างง่าย ค่ายโลโก้ได้ทุกวันเลยนะคะ วันละสามสามร้อยหกร้อยนะคะทำโลโก้ขายกับโปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมฟรีด้วยใช้ได้ด้วย พี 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 เดี๋ยวเป็นเจ้าหน้าที่นะพี่รู้ไหมว่าเป็นการใช้ออกแบบสื่อออกแบบโปสเตอร์ที่สวยงามได้เลยแป๊บเดียว เหมือนภาพที่จูนทำตรงเนี้ย จูนก็เอามาตัดต่อในแอปเนี่ยสองสามทีแล้วก็เซฟแล้วก็ส่งให้ผีมาปริ้นเลย เนาะนี่ตัวตัว Canva นี่ ทุกคนเปิด Canva แล้วนะคะ ทำไม ไม่คึกคักเลยเลยถามว่า เป็นคลาสที่สอนแล้วแบบไม่คึกคักเลย อ่า ถ้าว่าจูนไม่มีทีมกันเลย ถ้าว่าจูนชวนทีมมาด้วย คนตรงคนนั้นคือ คึกคักว่านี่นะคะ พอมัวนั้น เอ่อโอโรแค่ตายสองคนนั้น <laughs> เรามันยังไม่ถนัดนะนี่อย่างโอโรหน่อยเลย แต่ว่าบนโอมามั้ง นะคะ อ่ะกดเข้า Canva ทุกคนเลยใช่ไหมคะ ปิ้งปอง ขอมือหน่อยค่ะ ใครที่เข้า Canva แล้ว โชว์ที่ โชว์มือถือที่อ่า โอเค เข้าแล้วนะจ๊ะ ซึ่งมันใช้ให้ เอ่อ ลงทะเบียนไหม ลงทะเบียนให้ทุกคนลงทะเบียนด้วย Facebook ไปเลยค่ะ จะได้ใช้งานง่าย อ่ะ ตกเลยค่ะ ไม่คึกเลย อ่า ลง ลงทะเบียน กดปุ่มไหน เตือนภายหลังก่อน ใครที่ว่าให้มันเตือน เตือนอะไรอะไปเตือนภายหลังก่อนค่ะ อ่า ถึงกับกดเข้าไปเลย ปิ้ง อ่า ถึงกับ รอ รอให้มัน ไม่ ให้มันมาก่อน โอเค ใช่ ใช่ดีกว่า อ่ะ กดใช่อีเมลฉัน โอเค ขอบคุณ ถึงกับติ๊ก ภายหลัง โอเค นี่มาแล้วค่ะ อ่า นี่สร้างงานออกแบบ นี่ผีจะรู้ ผีจะเห็นเลยว่ามันจะมีโลโก้ โพสต์ อ่า ไปยังคะ อ่า เคยใช้ไหม เคยใช้ไหม <laughs> โอเค อ่า เข้าแล้ว เข้าแล้ว ทีนี้เราจะเห็นแล้วนะคะพี่ว่ามันจะมีการสร้างและการออกแบบ โลโก้ โปสเตอร์แนวนอนบ้าง ไอ จี บ้าง วอลเปเปอร์บ้าง งานนำเสนอ อันนี้ทำ PowerPoint พี่ ทำ PowerPoint ง่ายแป๊บเดียว มีการออกแบบใบสมัครงาน นามบัตร อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ ทีนี้เราขี้เกียจหาแล้วนะ กว่าจะไปเจอหน้าปก Facebook พี่พิมพ์ไปเลย พี่ค้นหา พิมพ์ว่าปก Facebook มันจะเขียนว่าปก Facebook แม่แบบปก Facebook อ่า เสิร์ชไปเจอกันยัง พี่อุ๊บเจอแล้วอย่างไวเลย อ่า อาเฮียน้ำตาลแว่น พี่ค้นค้นเจอยังอ่ะปก Facebook อ่า อ่ากดเข้าไปเลยค่ะ ปก Facebook search ก็ได้ search ก่อนก็ได้ ทีนี้เราจะต้องใช้ที่เขียนคำว่าฟรี คำว่าฟรีอะค่ะ เราเอาเป็นต้นแบบได้หมดเลยนะ ที่เป็นฟรี ทีนี้ปก Facebook อะ มันจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนอะ
ตั้ง
เออ
นอน ตอนนี้มันตั้งอยู่
เอ้ย ตอนนี้มันตั้งอยู่นะ ลาก ลากไปหาแนวนอนแล้วเขียนว่าฟรีอะไรแบบเนี้ย เราเลือกใช้รูปแบบนั้นได้หมดเลยนะ เราจะ create ว่าเราจะเอารูปภาพเราไปใส่ยังไงดีนะ มันจะมีแบบอยู่แล้ว ทีเนี้ย ทุกคนชอบแบบไหน ก็เลือกสักแบบหนึ่งอะ ทำเป็นรูปโปรไฟล์ กดเลือกเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยฮะ ตอนนี้ทุกคนมีสื่อนะคะ มีสื่อหมายถึงว่ามีรูปภาพนะคะ ที่เซฟไว้นะคะ รูปภาพขายของอะค่ะ อ่า พอเราเข้ามาแล้ว เลือกสักรูปตะเบา <laughs> นะคะ โอเค พี่เอารูปนั้นนะ พี่เอารูปไหน แอปเบล อ่า มาแล้ว พี่อะ โทรศัพท์แบตหมด หนูมี หนูมี power bank เอาไหม เออ เห็นไหม เออ หนู หนูนี่ละเอียดนะ เอา power bank มา ทีนี้ทุกคนเห็นรูปที่เป็นรูปบวกสีม่วงไหมคะ อ่า กดไปดู กดไปดูว่าเราจะบวกอะไรเข้ามาได้บ้าง เห็นไหม มันก็จะบอกว่ามีแม่ แม่แบบ แม่แบบ แม่แบบนี้ก็คือแบบที่เราเลือกไงว่าเราจะเอาโปสเตอร์ เราจะเอา PowerPoint เราจะเอาโลโก้ หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราเลือกแล้ว ทีเนี้ยถัดไปมันจะเป็นองค์ประกอบ ทุกคนกดไปที่องค์ประกอบเด้อ องค์ประกอบพี่เห็น อ่า เห็นเยอะไหม องค์ประกอบเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกเป็นพื้นหลังด้วยนะ เนี่ย องค์ประกอบ ใช่ นี่มันจะมีพื้นหลังบ้าง ภาพถ่ายบ้าง กราฟิกบ้าง แต่เราก็ต้องเลือกนะ เลือกที่คำว่าฟรี องค์ประกอบที่เป็นวิดีโอก็ใช้ได้นะ แต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยให้ใช้ฟรีนะคะ
มีมี
อืม มีฟรีเยอะ เออ
มี
ฟรี ฟรี ฟรีก็เยอะพี่
มีอยู่ ไหน
หน่อยอะเขาไม่ให้ฟรี อ่า เห็นไหม
เยอะเยอะ
รูดดีๆ รูด รูดดีๆ แรงไม่ไกลได้ค่ะ หลุด หลุดนี่นะคะ เออ ฟรีก็มี อ่า ทีนี้พอเราไปดูนะที่องค์บวกที่องค์ประกอบนั้น มันก็จะมีให้เราหาเยอะ แล้วพี่ดูให้ดีนะ ที่องค์ประกอบมันจะมีคำว่าค้นหา ที่ตัว ที่ตัวค้นหาค่ะ ที่แว่นขยายอยู่ด้านบนสุด ลูดลงมาเลย ลูดลงมา อ่า ค้นหา สมมุติว่าเราอยากได้องค์ประกอบที่มันเกี่ยวกับงานของเราอะค่ะ เช่น องค์ประกอบเกี่ยวกับงานเหรอ ถ้าเป็นจูน อ่ะ ถ้าเป็น เป็นหมูอ่ะ กุนเชียงหมูอย่างเงี้ย เราก็เสิร์ชคำว่าหมูดูสิ อ่า หมู หมูการ์ตูน อ่า หมูการ์ตูน ลองดูนะ ถ้าคนอื่นก็ลองบอกว่าขวดน้ำดื่ม หรือถ้าพี่เป็นนม อ่า อายะ อย่างไว <laughs> อย่างนมวัวอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมพี่มีหัว create แล้ว เดี๋ยวมีแอปนี้อันเดียวนี้แต่งรูปเล่นทั้งวันเลย นะคะ เนี่ยค่ะ การ์ตูน โอเค อ่ะ ลอง search ดูนะคะ ใครอยากได้อะไรพิมพ์เข้ามา มันก็จะหามาให้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้ อ่ะ เราเรียนรู้องค์ประกอบแล้ว กดไปที่อัปโหลดดูสิ ใกล้ๆกับคำว่าองค์ประกอบอะค่ะ อ่าไปไวไปไว อันนี้ไปไวมาก ลองกดอัปโหลดดูค่ะคำว่าอัปโหลด อ๋ออันนี้ ไปไวไปไว <laughs> อันนี้จะเสร็จแล้ว <laughs> วัยรุ่นเนี่ยค่ะ ไหนดูวัยรุ่นหน่อยสิคะ ไหนวัยรุ่น อ่าอัปโหลด วัยรุ่นคะกดตรงอัปโหลดดู วัยรุ่นไม่มีรูปภาพในเครื่องเลยเหรอคะ ไม่มีรูปภาพในเครื่องเลย ทำปืนนี้ <laughs> พี่ต้องไปห้ามีรูปภาพในเครื่องอะไรแบบนี้ไหมนะ อ่าถึงมันจะโหลดซื้อข้าวมาอยู่ในนี้นะคะอ่ากด มีแล้วใช่ไหมคะ เอาบันทึกแล้วอ่าจุนจุนก็โหลดรูปลงไป เสร็จสิ้นปึ้ง ทำได้นะ พี่พอทำได้นะอ่าโอเคอันนั้นคือรูป ไอ้ผีแมงมันผีแมงมัน <laughs> ผีโปรตีนแมงโปรตีน อ่ะ ปิงปอง ภายหลังก็ได้ โอเค ทีนี้ไปที่ ปก Facebook พิมพ์คำว่าภาพปก Facebook อ่ะ อันนี้ปึ้ง โอเคพี่เลือกเลือก pattern ดู อ่าเลือกสักอันนึงเนาะอันฟรีนี่ อันนี้ก็ได้อันฟรีอ่า โอเคทีเนี้ยพี่จะปรับปรับมันได้หมดพี่ พอเราได้ภาพมาแล้วเนี่ย อ่าพอเราแตะตรงนี้สมมติเราแตะที่ภาพเราก็ลบภาพออกได้เราแตะที่ที่ข้อความเราก็สามารถพิมพ์ข้อความได้อย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเมื่อกี้เขาไปที่บวกเนาะบวกนี่ก็คือแท็บเครื่องมือทั้งหมดมันก็จะมีพวกแม่แบบอันนี้เป็นพวกรูปร่างต่างๆสมมุติ เอารูปวัวไปเลย ปึ้งเห็นไหมคะมันก็จะมาวางเป็นรูปโลโก้อ่ะพอกดไปอีกทีนึงเรามาดูแท็บที่มันเป็นอัปโหลดดูขออนุญาตนะคะอัปโหลดสื่อดูนะ ที่เป็นรูปภาพ ปิ้งอ่ะเอารูปภาพอันนี้ก็ได้นะคะอันไหนดี เอาอันนี้ดีกว่าอ่ะเอาเอาสักอันเนาะเลือกแล้วโอเคทีเนี้ย เวลาเราอัปโหลดสื่อต่างๆนะ บันไว้บันไว้มา <laughs> ออกมาแล้วอ่ะ ถึงไหนแล้วจ๊ะ พ่อพ่อจำได้แล้วไหมผี อ่ะ น้องหมูใช่ไหมเราต้องหาน้องหมูฟรี แต่เดี๋ยวกูต้องเสียเบี้ย ลบแน่ถ้าว่ามันขึ้นหลกน้ำแบบนี้ ไม่มันมันต้องถามเราก่อนเลยว่าเราอีเสียเบียร์มันไหมนี่หลกน้ำแบบนี้เสียเบียร์ อันนี้ก็เสียเบียร์เว่หลกมู่นี่อ๋อ
โง่ล้วน โง่ล้วน
อืมที่มันไม่มีอะไรเนี่ยค่ะอันนี้คือฟรี นี่คือฟรีอ่ะ โอเค ซึ่งถ้าว่าสมมติว่าสมมติว่าเราอะไม่อยากได้ผืนล่างนี้ใช่ไหมลบได้นะ อ่าลบได้ซึ่งซึ่งทีนี้
คือว่าไปไหน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆเนาะ
เออ ไม่ถูกเลย
เอาไปที่อัปโหลดซื้ออะไรยัง อัปโหลดซื้อไปที่ตัวสีม่วงเหมือนกันนี่คือแท็บเครื่องมือ อัปโหลด ไม่มีรูปเลยเหรอเอาเป็นรูปเลยกันก็ได้ ไม่มีรูปในเครื่องเลย ไม่มีรูปในเครื่องเลยจริงเหรอ เหลือเชื่อ เธอไม่เซลฟี่เลยเหรอ <laughs> นะคะอ่าไม่มีรูปไม่ปื้อเอาไม่ปื้อคอยถ้ามีรูปคอยอัปโหลดนะคะ ซึ่ง อ่าพอเรามาแลกเครื่องมืออัปโหลดซื้อแล้วเอาลองอัปโหลดซื้อเข้าไปปึ้ง เรากามากดตัวสีม่วงซึ่งเห็นแท็บเครื่องมือไหมที่มันเป็นข้อความไหม ปีกดไปที่ข้อความอีกทีนึง ข้อความนี้มันจะเป็นข้อความที่ให้เราใช้แบ่งออกเป็นสองหัวข้อหลักๆนะพี่กดข้ามไปเลย ก็คือ เป็นหัวข้อ หัวเหลือง แล้วก็ อ๋อ ไป ตามมาเหรอคะไปพร้อมกันไหมคะ
ตัว
อย่าอย่าเขินนะคะอย่าเขิน
ตัวดัง ตัวดัง
อ่าทีนี้ก็ไปที่ที่พวกเพิ่มข้อความมาเลยได้หมดนะคะข้อความเนี้ย สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้ พอเราแต่งไปในข้อความปุ๊บ ได้ไหมคะทำกันได้ไหม อ่าปีเลือกสักอันก็ได้เอออันนั้นก็ได้ double click ที่ข้อความ ปึ้งปึ้ง อ๋อมันไม่ครบเนาะมันหลบที่ตัวถูกไหม อ่า ซึ่งกา อาจจะพิมพ์
อ่าลบเลยลบเลยพูดเลย
ซูนจะเลี้ยวเพิ่มไหมค่ะ เดี๋ยวลบไปเล่นเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก็จะได้แต่ว่า
อ่าอ่าโอเคมามามา
อ่าเนาะ เอามาแล้วมาแล้ว ปีได้ไหมคะ ผืนล่างอะไรเราสามารถแตะแล้วก็ลบทิ้งได้นะคะที่มันเป็นแบบเดิมมัน
เปลี่ยนที่
เปลี่ยนสีก็ได้ค่ะ
ตัวหนังสือ
อ่าเปลี่ยนสีตรงไหนใช่ไหมคะตัวหนังสือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปที่ฟอนต์นะคะไปที่ฟอนต์หรือไปที่สีตรงแท็บเครื่องมือข้างหลังอะสีตัว เอ อะค่ะแท็บเครื่องมือข้างหลังปัดได้เลยพี่ตัวที่ค่ะ
โอเวอร์แบงค์มา
อ่านั่นแหละ
โอเวอร์แบงค์
โทษค่ะปีผ่ามาก่อนแล้ว
เขาไปกัน
ไม่ไม่โทษโทษโทษนะคะ โทษ นี่ มันจะอยู่แถ แล้ว เออเนาะมันง่ายแล้วพี่เนาะแล้วก็รู้เรื่องเฉดสีอะไรนี่ บวกไปได้อ่า มิกได้ พอได้ไหมคะ คนไหนไม่ได้นี่บอกเลยนะจูนต้องทำให้ได้ อ๋ออันนี้เก่งแล้ว มีฟักทองด้วยมีผลผลิตทางการเกษตรด้วย นะคะ โอเคพี่เมี่ยงโปรมากเลยค่ะประชุม <laughs> โอเค นะคะ เสร็จแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วน้องเห็นแล้ว อ่าของคุณลุงนี่ก็เทพเลย ทีนี้คุณลุง คุณลุงเห็นอันนี้แล้วใช่ไหมอุ้ยโทษค่ะ พอลุงแตะตรงนี้ มันจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ สีฟอนต์น่ะ อ่าแตะก่อน ตึงอ่านี่ลุงเห็นไหมแท็บตรงนี้คือแท็บเครื่องมือทั้งหมดอันสี นี่ลุงเปลี่ยนสีชมพูเขียวแดงได้หมดเลยค่ะ อ่าเนี่ยได้หมดเลยโอเค นี่ก็เปลี่ยนสีได้ อ่า ลุงนี่เก่งจังเลย ไวมากเลยอ่ะ อ่าต่อไป แท็บที่เป็นฟอนต์แล้วใช่ไหม ถึงมันจะมีขนาดฟอนต์ด้วย กดไปเลยแท็บล่างอะค่ะ ลากขึ้นลากลงมันก็จะ ย้ายบวกไปที่บวกกันคือย้ายซึ่งกะถ้าว่าลดมาฟังเราก็คือเล็ก นะคะ อ่าพอเราเปลี่ยนสีฟอนต์แล้ว เปลี่ยนขนาดฟอนต์แล้ว เรามาเปลี่ยนชื่อฟอนต์ก็ได้ด้วยนะคะมันจะง่ายมาก คือ โอ้ พอไปไปไปไหนต่อพี่จะเอาอะไรบอกหนู จะเอาตัวหนังสือเอาสีเอาฟอนต์ ไม่มีรูปหมูใช่ไหม ไม่มีรูปผลิตภัณฑ์กันไม่ผือไม่ผือเราเล่นไปเพื่อเราเอารูปไหนก็ได้ดอกไม้ก็ได้อะไรก็ได้เดี๋ยวเราค่อยลบไปทำเนาะ ไม่ไหนนะ ไปเชิงสียังไง นี่มันมี เออนี่นี่ ดูดีนะถ้าว่าเราจะลากเป็นเส้นสีมันก็แบบนี้เลย เนี่ยมันง่ายมาก ไปเล่นดูเนาะสีต่างๆเนี่ย ตึงตึงตึงโอเค อ่ะ เลย ซึ่งเวลาพี่จะเปลี่ยนเปลี่ยนฟอนต์นะคะ นี่ตรงนี้ใช่ไหมพี่แตะไปแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเขียนคำว่าฟอนต์ ไหนอ่ะ เนี่ย ฟอนต์ไม่ อันนี้ฟอนต์ นี่พี่เห็นไหม มันจะมีตัวอย่างเลยนะ ข้างๆอ่ะ พี่จะเอาแบบไหน แบบน่ารักไหม อ่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เปลี่ยนได้ แล้วก็ขนาดฟอนต์ก็ขึ้นลงเอาเมื่อกี้ค่ะ บวกลบเอาค่ะ ค่ะ โอเค พี่ได้ไหม เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยเนาะ โอเค ได้เยอะได้เยอะ ค่ะ ทีนี้ พอเรา พอเราทำกันเสร็จหมดทุกคนแล้ว สมมุติว่าเสร็จแล้วดีกว่านะคะ ก็กดตัวชี้ลงอย่างนี้ ตัวเซฟอะค่ะ ตัวชี้ลงมา พอกดปุ๊บ มันบอกว่าบันทึกรูปเป็น แล้วก็กดบันทึกเลย อ่า คุณได้บันทึกการ ได้บันทึกการออกแบบของคุณแล้ว นะคะ เย้ สำเร็จ สำเร็จแล้ว ง่ายจัง <laughs> นะ เห็นไหมอ่ะ เอ้ย มา เอ้ย ง่ายเลย อ่ะ ทีนี้พอเราได้รูปปกแล้ว เราเอารูปเนี่ยค่ะ ไปเปลี่ยนปกใน Facebook เข้าไปในเพจเลย อ่า ลูกค้าเข้า ปิดการขายได้ทั้งวัน เวลายิงแอดนี่ ปิดกันสดๆเลย